ณเดชน์โพสต์สภาพตัวเองหลังทำกิจกรรมเสร็จ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากทีเดียวเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักพระนางอย่างญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คูกิมิยะ โดยทั้งสองนั้นคบหาดูใจกันเป็นเวลาหลายปีมากๆ อีกทั้งตลอดระยะเวลาที่คบกันมายังดูแลกันเป็นอย่างดี เข้าอกเข้าใจกันแถมยังแทบจะไม่เคยทะเลาะกันอีกด้วยซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่าณเดชน์จะห่างหายจากการออกกำลังกายนานไปหน่อยนะคะ เพราะว่าล่าสุดใน ไอ จี ของณเดชน์ได้โพสต์ภาพตัวเองที่นอนหมดสภาพอยู่ที่พื้น หลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมากว่า สอง เดือน ดูจากภาพแล้วคงเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ โดยณเดชน์นั้นโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ไม่ได้ออกกำลังกายมา สอง เดือน และตัดสินใจไม่ยากเลยว่าครั้งหน้าจะมาอีกไหม งานนี้ทำเอาเพื่อนๆนักแสดงเข้ามาแซวกันรัวๆเลย รวมไปถึงแฟนคลับด้วย ที่ถึงกับเข้ามาแซวว่าครั้งหน้าให้ชวนญาญ่ามาด้วย